แดนเซอร์ผู้หญิงทั้งหมดขึ้นเวทีให้ครูด่วนเลยค่ะ
มาแล้ว สวัสดีครับ
แดนเซอร์ผู้หญิงทั้งหมดขึ้นเวทีให้ครูด่วนตอนนี้เร็วๆเร็วมาเร็ว
จุงกระไม่เอาบองประโอนกรุบกเนีย แซมซายทุกท่านด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมรับฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ <coughs> จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมตำบลโคกมะม่วง
มาเร็ว
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
หนึ่ง
ส่วนวันนี้มาถึงสถานที่งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอยู่กับผมคนเลี้ยงช้างโทนเพชรบ้านแพงครับผมวันนี้มาเป็น
สอง สาม
อะไร MC จำเป็นครับพี่น้องทุกท่านครับผม
สี่
<laughs> ยึดช่องอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับสำหรับด้านหน้าเวทีนะครับแต่อยู่นี้ก็คือบนเวทีนะครับ
ห้า หก ใครมาแล้วยืนร้องที่เต้ยไปจับแล้วสอง
เพิ่ง
นาทีรวม
sound check เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ช้างกำลังจะพาเดินไปดูที่รอบๆสถานที่งานนะจ๊ะ
เจ็ด แปด โอ้โห
นะครับสำหรับวันนี้นะฮะอยู่
เก้า
ประคำ นะครับ
10
ขออนุญาตครับผมตอนนี้กำลังออกมา
ออกเลยจ้ะ
นะครับอยู่ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องให้ดูด้านหน้าครับผม
ส้มอยู่ไหน เข้าห้องแรกเชิญ
นี่คือด้านหน้าครับผมตอนนี้กำลังเตรียม
ส้มอยู่ไหนเร็วๆส้ม
สถานที่
ก็แต่
<coughs> ตอนนี้เราก็อยู่สถานที่นะจุดแสดงแล้วนะครับจะมาเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ท่านไหนที่อยู่ใกล้หรือว่าอยากมาให้กำลังใจกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเรียนเชิญได้นะครับตอนนี้ก็เราก็อยู่ในสถานที่ที่กำลังจะแสดงนะครับเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับสำหรับตอนนี้
อ่ะไหนมาค่อยๆเดินมา
นี่ครับผมฮะความเตรียมความพร้อมและเตรียมการแสดงกันอยู่ ตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีสดๆครับผม นะครับบรรยากาศตอนนี้คือสถานที่กว้างมากครับบอกตรงเลยกว้างมากๆครับ <coughs> นี่ครับผมร้านค้าที่อยู่ด้านในนะครับผมภายในบริเวณของสังกะสีล้อมอยู่ นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ ด้านหน้าเวทีเป็นลานกว้างมากเป็นเดินกว้างมากครับ สวัสดีครับจุกระครับผม พี่สาวพี่ชายคนสวย สวัสดีด้วยนะครับเดินเป็นทีมโอ้โห สะบัดบ๊อบใส่เลย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ 1,000 ท่านนะครับ ตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผมนะฮะตอนนี้อยู่กับบรรยากาศกว้างๆสำหรับตอนนี้นะครับอยู่กับช้างคนเลี้ยงช้างครับผมเป็นไงครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับสำหรับวันนี้นะครับว่าลมโกรกหน่อยๆนะครับแต่เมื่อกลางวันก็รู้สึกว่าจะร้อนบ้างนะครับ โอ้นะครับเป็นไงครับอลังการความยิ่งใหญ่อลังการครับผม สถานที่อลังการมากครับผมเป๊ะเวอร์ ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าประตูแล้วนะครับสำหรับหน้าประตู ตอนนี้เราก็อยู่กับทีม ไลฟ์สดครับผมค่ำคืนนี้มีไลฟ์สดนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับหรือชมอยู่ทางบ้านประกาศให้รู้ทั่วกันครับผม
ว่ามีอะไรครับ
มีไลฟ์สดครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่ทักทายเข้ามานะจ๊ะ สวัสดีอินดี้สมายครับผมทีมงานไลฟ์สดนะครับจุงกระทุกท่านครับจุงกระโอ้ใจพร้อมเจ็บสุดยอดออกุลครับออกุลครับ เจอกับผมมาตอนนี้ sound engineer จุงกระครับ รอนะเราเนี่ย สวัสดีครับผมฮะเอายังให้สัมภาษณ์ครับผมเอานิดนึงครับผมเป็นไงครับพี่วุฒิตอนนี้วันนี้ sound โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคใช่ไหม
โอเคแปลว่าตกลง
ตกลง อ๋อแสดงว่าตกลง โอ้ยไม่ใช่ <coughs> นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับที่เรา ชมอยู่
เห็นได้ผู้สาวไปคนหนึ่ง
โอ้พูดไป ครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับโอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง ไฟแสงสีนะครับแล้วก็ยังอยู่นี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นซุ้มอาหารด้านข้างครับหรือว่าจะเป็นซุ้มนี้ทางด้านเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไลท์หรือว่าโสมนะครับทั้งอยู่กันอยู่ ครับสวัสดีครับปาล์มนะจุงกระครับผม นะฮะนะครับนี่จอ LED สวยๆนะครับผมฮะ <laughs> นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับผมพาไปเดินชมบรรยากาศนอกๆกันแล้วกันเนาะ ให้กับพี่น้องทุกท่านครับผมให้ได้รับชม นี่เป็นไงครับผม นะ บรรยากาศด้านนอกครับผมสำหรับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ๆนะครับผมมาทีมงานดูแลความสงบนะครับ โอ้โหนะครับ เข้ามายืนอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะครับ สวัสดีครับจุงกระสำหรับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมฮะตอนนี้อยู่ในทีม
เจอตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงเลย
<laughs> เป็นไงครับนี่ตัวจริงนะครับผมฮะสำหรับว่า พี่ๆที่คอยดูแลความปลอดภัยครับผมด้านหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวแพนกล้องหลังให้ดูนะครับวันนี้เตรียมงานนะครับผมฮะขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีจุงกระจุงกระครับผม นี่ครับผมมาเป็นทีมงานนะครับไม่ขออนุญาตเปิดหน้าให้ดูครับผมฮะ
ได้
นะโอ้
จานหวังคนบ้าครับ
<laughs> สุดยอดครับผม ฮะ อ๋อมีที่คัดกรองครับผม คือต้องปลอดภัยไว้ทุกงานครับผมเพราะว่าสถานที่ของเราเป็นสถานที่คนเข้าเยอะนะครับ เราจะต้องมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีที่ยิงวัดไข้นะครับแล้วก็มีแมสนะครับ สำหรับท่านใดที่มาโดยไม่มีเครื่องมือนะครับนี่นะครับท่านใดที่มาไม่มีเครื่องมือเราก็จะแจกจ่ายเครื่องมือนะครับครับหรือว่าช่วยกันครับผมมา2อันนะครับ10 บาทนะครับ
ไฟสีแดงไหม
นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม อันวันนี้คือช่องเพจใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมมา เรียกว่ารักษาความสงบให้กับพวกเรานะครับผมทีมงานสาวน้อยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบคุณวันนี้อยู่ด้านหน้าครับผมเวทีนี่ เป็นยังไงครับพี่น้อง โอ้สุดยอดนะครับ แต่ด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นตลาดนะครับ โดยจะมีรถกู้ภัยนะครับเตรียมงานเตรียมรอไว้อยู่นะครับ โอ้สุดยอดครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมว่า เป็นสถานที่ที่กว้างขวางนะครับ แต่วันนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับกำลังเดินทางกันมาอยู่นะครับหน้าประตูหน้าทางเข้ารู้สึกว่า เริ่มมีการคนหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วครับ ขอบคุณด้วยครับผมสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับตอนนี้ขออนุญาตเดินดู พาไปดูบรรยากาศ สดๆแบบว่าภายในหน้างานนะครับว่ามีร้านค้าร้านอะไรบ้างนะครับ โอ้เยอะแยะครับ กลิ่นหอมเตะจมูกครับผมฮะปลาอีฮือ <laughs> นี่ปลาอีฮือ โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม ครับนี่ภายในบรรยากาศงานหน้างานครับผม ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับเรามี เยอะไปเรื่อยๆครับ อยู่ติดข้างถนนลาดยางเลยนะครับผมร้านค้าก็จะอยู่ไปไกลเรื่อยๆนะครับ โอ้ ครับแต่ตอนนี้ นะฮะ ร้านนี้อาจจะมืดไปหน่อยครับผมฮะนี่ โอ้สะดุดครับพี่น้อง อยู่ที่ประคำบุรีรัมย์ครับผม ครับ ร้านนี้ยังไม่จ่ายค่าไฟครับไฟเลยไม่สว่างครับผม <laughs> โอ้ร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ที่ยังไม่จ่ายค่าไฟเลยไม่สว่างครับผมนะมีไฟ นะครับ
ยินดีจ่าย
<laughs> ยังไม่จ่ายค่าไฟครับผมเลยไม่สว่างนะครับโอ้นี่ตุ้มหูนะครับแฟชั่นนะ โอ้แน่นอนครับผมอันนี้คือ gift shop นะครับผม ซึ่ง <laughs> ไม่จ่ายค่าไฟ เดี๋ยวไปก่อน ครับโอ้นี่บรรยากาศหน้างานล็อกที่2ครับผมมันเดินผ่านไปผ่านมาครับสำหรับเพื่อนพี่น้องนะครับที่อยากจะมาชม นะครับผมฮะอยู่ใกล้ๆเรือนบ้านใกล้เรือนเคียงรีบๆเลยนะครับ หน้างานตอนนี้ครับผมกำลังเริ่มคลึกครื้น นะครับสำหรับวันนี้ อยู่ที่หน้างานกันอยู่ จะเดินไปดูครับผมฮะล็อกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับผมที่ไม่จ่ายค่าไฟไฟเลยไม่สว่างครับ <laughs> พี่น้อง อ๋อปิดแล้วมันบอโอ้ ครับป๊าด ทีหลังต้องเสียค่าไฟแล้วนี่ไฟไม่สว่างเนี่ย ครับต้องจ่ายก่อนเข้างานเนาะ โอ้ครับ นี่ครับพี่น้องมะม่วงครับผมสดๆน่ากินทั้งนั้นเลยครับ
หวานกรอบจ้า
หวานกรอบอร่อยไม่ใช่มีแค่มะม่วงครับพี่น้องมีทอดสับปะรดพร้อม ครับ ครับผม โอ้นี่ครับผมงานโมบายสวยๆครับพี่น้อง ด้านล่างก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมฮะเรียกว่า โอ้ ถึกใจอยู่เด้นี่เนาะ ครับ ร้านค้าร้านขายก็ มากพอสมควรนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านครับผมที่ยังไม่เสียค่าไฟ <laughs> ไฟเลยไม่สว่าง <coughs> มาแล้วครับผมว่าโอ้นี่จะอยู่นี่ครับ นี่ เป็นไงครับพี่น้องเดินมานี่ครับผมอันนี้ว่าซอยสุดท้ายเลยนะครับ สวัสดีจุงกราทุกท่านด้วยนะครับผมทุกท่านทุกท่านทุกท่านครับ โอ้โห คิดฮอดสาวน้อยครับผม <laughs> ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยครับผม ครับผมแสดงว่ายังไม่ได้เสียค่าไฟ <laughs> นะครับ ตอนนี้นะครับผมฮะโอ้โหปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้อง <coughs> ครับผมตอนนี้ก็เป็นร้านสุดท้ายแล้วนะตรงนี้ครับ จวดจาดฟาดบึ้ม ลูกชิ้นแชมป์ นะครับอยากถามอยู่นะครับผมว่าแชมป์มาได้มายังไงแชมป์ <laughs> อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมมาเจอแล้ว เอ้า สวัสดีครับจุงกระจุงกระ <laughs> อะไรทำอะไรยังไม่ทันได้กินเลย โอ้มาสั่งโอ้มา อาหารญี่ปุ่น ครับผมโอ้มาเจออาจารย์นักดนตรีกำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ นะจ๊ะ โอ้นี่คือร้านสุดท้ายนะครับผม ฝั่งนู้นก็ยังมีกันอยู่นะครับโอ้ด้านนู้นครับผมอีกหลายๆร้านด้วยกันนะครับ แต่ตอนนี้ครับผมบรรยากาศด้านหน้าเวทีเราดูแล้วแล้วบรรยากาศด้านนอกนะครับภายนอกหน้างาน ก็ดูแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านหลังเวทีนะครับว่า เป็นยังไงเดี๋ยวไปซุ่ม ดูกันบ้างครับผมว่าด้านหลังเวทีมีการเตรียมความพร้อมกันยังไงนะครับ โอ้ ครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านด้วยนะครับผมที่ กดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะครับผมติดตามกันด้วยกดแชร์ผลงานเพลงนะครับ ให้กับคนเลี้ยงช้างโทนเพชรบ้านแพงนะครับกับผลงานเพลงใจบ่พร้อมเจ็บขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมที่สนับสนุนช่วยเชียร์กดไลค์กดแชร์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังเวที นะครับ ไปกันต่อ ครับพี่น้อง อ่าน พอแล้วพอแล้ว กำลังรอเข้างานกันอยู่ครับ
ไปทุกมองเนี่ยนี่ลูก
ไปทุกม่องเลยบ่
เออ FC เนี่ยนี่
<coughs> ปาดพี่น้องเมืองใส่เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อม
เออพี่น้อง
ปา
ป้าแดกแต่ว่าสิมาขายให้ขึ้นอยู่มาขายยาก
ด <laughs>
เมื่อเขามาขายเมื่อวานเขามาขายสาวน้อยได้ขายบักเขียตรงเดียว ก็เลยบอกว่าลุง เจ้าอันเตาเจ้าก็มาขายอันปลาแดกเพิ่นขึ้นซะสะดอก
โอ้เนาะ
เพิ่นซื้อซอยแค่อันบักเขียถุงเดียวเนี่ย
<laughs> เอาละครับและนี่คือ FC ตัวจริงครับผมมารอรับชมกันอยู่นะครับ
มาป้าติดตามไปสมองน้องตีกับไปใส่กับไป
ติดตามตลอด ติดตามตลอดมันบ่ครับ
แต่ว่ามันหังกันไกลไหลกับไปบ่ได้จังใส่แก้ว
แมนครับแมนครับผม ครับ
ก่อนเมื่อวานนี่เพิ่นไปรับไปมาไปอัน
แมน
สารคาม คุณลาติดตามหมดตอนนั้นล่ะ
ไปโอ้สุดยอดสุดยอดกดไลค์ให้เลย
ฝากรถมาเป๊ะ
<laughs> บอกว่าผมนี่กดไลค์ให้เลยครับด้านข้างนี่ก็จะเป็นพระ วัดนะครับและส่วนด้านหน้านี้ก็คือโบสถ์นะครับ
บัดนี้ไปส่วนเด้อเสิงทาง
ต้องไปโซนเซิงสาง
เออง่ายนกน้อยแล้วมาประจำ
ครับผม โอ้ครับเดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้อง อาจจะมืดหน่อยครับผมเพราะว่าเราจะไม่เข้าด้านหน้านะครับ แต่เราจะเข้าด้านข้างนะครับเพราะว่า ช้างปีนไม่ได้ครับช้างไม่อยากปีน ที่สูง <laughs> ครับโอ้นี่ครับผม
นั่งขายอยู่
อ้าว นะครับสถานที่อาจจะมืดมาหน่อยตรงนี้เราจะบุกโรงข้างโรงครัวนะครับ นั่นมาแล้วครับพี่น้องอาจจะมืดแน่จักหน่อย นะครับ นี่สถานที่นี่คือ เป็นครัวของวัดนะครับซึ่งเมื่อกลางวันนี้ช้างได้มา แอบทานข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> มาดูครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเลี้ยงช้างไหมเนี่ย
ครับ
จริงด้วย
ครับผม
จะไปด้านหลังแล้วใช่ไหมนี่ติดตาม YouTube เธอนะติดตามเป็น FC นะจ๊ะ
ครับกำลังจะ โอ้ครับผม ครับ
นี่แม่มาจากหลังแค่นี้
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณครับ
แม่สุภาพ
โอ้
เจอแล้วนุ่มโจกับป้าชอน
เจอแล้วมันบ่
จ้าเจอแล้วเดี๋ยวเจอกันหนาหานลองเพลงเธอแบกกับโค้ชไห่เด้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากลูก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังบอกพี่เขาเลยเนี่ยพาเข้ามาดู
ครับโอ้ย
โคราชนะแม่ยังตามมานี่เลย
ปาดโคราชตามมาด้วย ขอบคุณครับถูกใจถูกใจครับผม
FC กับหนุ่มโจมาหลายปีแล้ว
ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับผม
โอเคเนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ว้าวขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับผม ติดตามด้วยป้าสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับผมฮะที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามาบางทีอ่านท่านบ้างไม่ทันบ้างต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ โอ้นี่ครับผมแม่ครัวกำลังเสริมสวยกันอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าคือมีแต่พวงงามๆแท้ละ ทีมแม่ครัว โอ้
แม่ครัวนะคะ
ครับผม แม่ครัวมีแต่งามๆครับผู้บ่าวท่านใดครับผม
ท่านผู้รับไหนสนใจ
โสดเบิร์ดโสดเบิร์ด
ปาดโสดเบิดเลย
โสดเบิร์ด
ปาดขอเสียงคนโสดนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องบรรดาแม่ครัวครับผมกำลังแต่งสวยกันอยู่
มีบริการส่วนตัวมาเฝ้าอีก
นะครับ มานี่มีหอดบริการนะครับมาเฝ้าพร้อมนะครับ เป็นยังไงต้องการทีมงานโสดนำมันบ่ครับนี่เปิดมีแต่คนโสดครับผมกำลังแต่งตัวกันอยู่ โสดนี่ไปโสดหน้าห้านนำเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวอยู่มุมฝั่งนี้
โอ้ครับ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 
โสดโสดหมดแล้วแต่เหี่ยวนี่
<laughs> โอ้นี่ครับผมมาทีมงานแม่ครัวทีมงานโสดครับ โอ้ปาดมาเจอแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ไปกันต่อครับผมฮะด้านหลังเวทีครับพี่น้อง <coughs> เราจะเดินไปทางไหนกันดีครับผมมาช่วงนี้มากันต่อครับผมสำหรับด้านหลังเวทีจะไปเจอใครกันบ้างเนาะ นะครับตอนนี้เราก็อยู่บรรยากาศด้านหลังกันแล้วจุงกระสวัสดีจ้า <laughs> ไม่ใช่จ้าให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะนี่ด้านหลังเวทีครับผมฮะอยู่ตรงนี้กันแล้วนะจ๊ะโอ้ว้าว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  เป็นยังไงครับนี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีครับผมกำลังแต่งตัวกันอยู่ เป็นยังไงครับผม กำลังแต่งตัวกันอยู่ครับพี่น้องไปเดินทางไปกันต่อครับผม สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมฮะโอ้นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ เอาละบัดนี้ ปาด จุงกระไม่นุ่ยครับผม จุงกระปาด กำลังทำอะไรกันอยู่ข้างๆนะครับผมฮะแต่เราจะไม่ไปนะครับผมฮะ ตอนนี้ อยู่กับผมนี่นะครับผมฮะตอนนี้นะครับ ยังอยู่ครับผมฮะเอ้าหวัดดีลุงตูครับผมหวัดดีลุงตู สบายดีมีแฮง
สบายดีครับสบายดีครับ
ป้าสวัสดีป้าหน่อยด้วยป้าหน่อยกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ แจ่วบองปะโถ
โอ้ยังไม่ได้ลายเซ็น ยังไม่ได้ลายเซ็นเลยพี่โทนได้ เป็นไงถึงเท่าไหร่แล้วยอดวิว
ตอนนี้ยอดวิวประมาณอยู่ที่300,000 กว่าครับผม
อันดับไหนแล้วนะครับ
โอ้ตอนนี้เมื่อวานนี้ติดที่7มาแรงครับ
ครับวันนี้เดี๋ยว
วันนี้อยู่ที่11อยู่ครับผม <coughs> โดดไปโดดมาครับผมต้อง ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจจากลุงตู่ด้วยนะครับ
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ในช่องครับผมฮะ
คนดูกี่พันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ 1,200นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับผมตอนนี้นะครับลุงตู่มาให้กำลังใจด้วยนะครับมาทุกงานแต่ว่าวันนี้เดินมาหาลุงตู่ลุงตู่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ เดี๋ยว นะครับ โอ้โหนี่มาทำอะไรกันอยู่ด้านหลังกันนี่เต็มไปหมดเลย โอ้โหด้านหลังครับผมเสร็จไปแล้ว
กินแต่แม่มา
นี่ครับมาเจอแล้ว
กินน้องผม
เอาสวัสดีครับจุงกระครับผม เจอกันแล้วนี่โอ้มาทำอะไรตรงนี้เยอะแยะกันไปหมดเลยนี่
จุงพระมากเลย
จุงกระจุงกระ <laughs> ไม่มีพระ ป้าทำอะไรพ่อสวัสดีครับผม
มา
ป้า
หวัดดีหวัดดี
แม่น่ะมาตวงจะแนวกินได้เลยเนี่ย
ครับผม เจอกันแล้ว ครับ
มันจะมีเดี๋ยวเพิ่นว่า
สวัสดีพี่ปลาช่อนวันนี้ก็เจอบอสนะครับเจอ
กินง่าย แต่กินยังสิละแม่เอ้ยเจ้าสิไปกินอยู่ไสนี่
พ่อแรม นะครับโอ้ยกินข้าวมากินข้าวอยู่นี่ครับ
สิไปกิน น้ำกกใหม่สิแม่
บอกเขาเนี่ย
ครับผมสวัสดีพี่เอมมี่ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
แล้วว่าเป็นตะรวยแต่พะนะ มันบ่เกี่ยวกับรวยบ่รวยดอกอยู่กับนิสัยคน้
โอ อะยังละพ่อโจมียังนี่
คนมีหากว่าตาเฮ็ดเป็นหากว่าตา เฮ็ดกินน่ะนะ เฮ็ดแล้วแท้ทีมมานี่ นั่นเขารู้ เขาแปลว่า ไม่รู้จักวิธีบริโภคอาหาร
ครับผมจุงกระจุงกระครับ
เนี่ย
อันนี้เรียนมาเบิดแล้วเด้
ปลาช่อนเล็ก
บริโภคอาหาร
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาช่อนเล็กเรียกได้ไหมภาษานี้
อากาเชาะกิด
ฮะ
ภาษาบ้านผม
อะไร
ว่า
อากาเชาะกิด
อากาศช่องฟิต
อากาเชาะ
ไม่ใช่
อากาเชาะจิต อากาเชาะจิต
อากาเชาะกิด
อากาเชาะจิต
อากาเชาะกิด
อากาศช่องฟิต
กิดแปลว่าเล็ก บอดกินข้าวเป็นแต่แซ่บ
ฟิตนี่ภาษาอังกฤษเด้
คน ไม่เหงาพอคนมาสู้
เอาเบิ่งมานะ
คนมาสู้กับทอดปลาแม่เราอยู่คนละมาฝากมาไม่รู้
เข้ากันกลมๆเลย
โอ้เจอกันกับแม่ยูเมื่อกี้นี่ทำบอกอยู่ มาจากโคราชมาจากโคราช
ได้นะไอ้มี่อันนี้ได้นะไม่
เพราะเนี่ยฟรีหนูเนี่ยนกขึ้นเฮียนไป
สุดยอด แต่น้ำปลาแซ่บจากคนแบกกุ้ง อร่อยมาก
โอ้โห น้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
กินใส่ปวนมันนัวน้ำปลาแท้
อร่อย
ยกโป้พร้อม
เป็นตาแซ่บแท้เบิ่งบอดเรากิน
บอด จังสี่เลยดิ
อืม
จังสี่เลย ขนาดกินเขาแล้วเด้
แก๊ส เปิดไฟนะบางว่าเปิดไฟมา
กินได้เสยมั้ย
เดี๋ยวผมออกให้ก่อน
ออกอะไร
นี่เดี๋ยวมันถึกมุมกล้อง
เอา
อ๋อพอแรมเรากินข้าวเป็นจะแซ่บ
เออโอเคครับ
กล่องนี้เด้อ กล่องนี้เด้อพ่อหนึ่งสอง
ตัวนั้นเนื้อเป็นแต่แซ่บเนี่ย
ว้า โคแน่
โอเคได้ค่ะ
โอ้ยเนาะ นั่นเราจะเอาจนบอยู่แล้วบัดนี้ไปเบิดเบิดแล้ว
มาพี่น้องครับขอแรง
ปิดแฟลช
อ่า
เปียงไป
สุดยอดสุดยอดสุดยอดถือให้แน่หิวข้าว
แม่
กินข้าว
จังได้อยู่นี่เบิดมือบ่กินเข่าวแล้วนี่
อยู่บนมือยังได้มาหอดแรงแล้วเหมือนกัน
ข้าดีใจว่าเพลงติดมาแรงว่ะ
โอ้ดีใจยังแห้งครับ
ระวังตัวอยู่
จอยก็ดีแล้วพออยากจอยอยู่
คิดว่า
ขอถอด ยืมแล้วไอ้รถทนกินนะ ก็ยังสร้างอยู่
อร่อยมาก มีปะ
ปลาช่อนมากิน
ปลาไหนน้ำเปล่ามั้ง
ผมบ่กินแล้วพ่อ บ่กินโดนแล้ว
ไม่กินเจ้าของ
ขนาดกินเขาเลย
ปลาช่อนตัวไม่กินปลาช่อนเล็กถึงจะเล็กขนาดไหนก็ไม่กินกัน อ้าว เดี๋ยว ทีวีบ้านปื้มเอากบมาฝาก ไอ้มึงไอ้มึง
ทางไหน
พอเรามาเมียนมาอยู่ว่าอันกบได้อย่างนี้กินเนาะผมบ่ทันหาบ้านงานซะดอก
อะไร ไปเบิ่งกบดูป๊อดขาโอ้ย
ขา โอ้ย เนี่ย โอ้ย
เห็นหัวขาขาวๆนึกว่าขากบ
มือพัดเพชรปากคอ
มันตีหมุนนะเด้เนี่ยนี่มันหมุนออกมาแล้วเนี่ยนะ เปิดตู้มืออื่นออกมา
ขอบคุณพี่วีวัดเปื้มครับ
ครับ
พรุ่งนี้จะให้ปลาช่อนโตผัดเผ็ดให้
โอ้
บอกกันไว้ว่าเปิดฝาไปแล้วเนาะ
ไม่ช้างไม่เป็นไรแต่สาดพ่อเปียก
อาบน้ำยังนี่
อาบแล้ว
โอ้ไม่ได้หลับได้นอน2 วันนี่รู้สึกผอมไปเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ไหนเมื่อคืนก็นอนอย่างเต็มอิ่มอยู่
เนอะ
ใช่
อ๋อนอนเต็มอิ่มใช่ไหม
ใช่
โอ้ถึงว่า
เต็มจนอิ่ม อิ่มจนท้องป่องเลย
อ่ะโอเค วันนี้มาเจอกันนะครับ ที่วัดอัมพวนาราม กลางหินคนดุมตำบลโคกมะม่วง
อำเภอประคำ
อำเภอประคำ
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเต้ยเสด็จสอดแจ้งครับพี่น้องครับทั้งไก่ทั้งไก่มาเลยครับคำนี้เจอกันครับ แล้วก็วันที่1พอกันอยู่ตลาดต้นตาลนะพี่น้องเด้อมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรแพงครับศิลปินตีบงพอกันครับวันที่3พอกันเดือนธันวาเขาได้พักอยู่มือเดียวนะครับให้ทีมงานได้ซักเสื้อผ้า
30 30สุรินทร์เนี่ย
30 จะเป็นมินิคอนเสิร์ตแอนออร์ดีนะครับอยู่ร้าน69สุรินทร์ร้าน6/9สุรินทร์เอาโอเคครับพี่น้องครับสวีดัส